อ่าทุกคนมาดูนะคะ ขนหมาล้มๆแบบนี้นะคะ น้องน้องตัวนี้จะมาแต่งกลมนะคะ เราจะทำขนน้องจะบางแล้วก็ล้มนะคะ อ่าวันนี้ช่างติ่งจะแต่งให้น้องดูขนหนาขึ้น แล้วก็ดูเป็นทรงนะ ดูเป็นทรง ดูสวยๆนะคะ จะให้เหลือแผงคอนิดนึง แล้วก็เหลือตัวกลมๆนะคะอ่ามาดูฝั่งนี้นะ มาดูฝั่งนี้เห็นไหมพอเราเริ่มเริ่มร่างทรงนะคะ เริ่มแต่งกลมไปเริ่มร่างทรงเห็นไหมคะขนน้องดูหนาขึ้นทันทีเลยใช่ไหมคะขนจะน้องขนน้องจะดูหนาขึ้นนะคะ ทีนี้ขนน้องจะเป็นหยาบๆนะคะ ขนน้องจะหยาบๆไม่นุ่มนะคะ เราจะลงแชมพูนะคะแชมพูสูตรสมุนไพรช่วยฟื้นฟูนะคะ ฟื้นฟูผิวหนังแล้วก็เส้นขนนะคะ ให้น้องนะคะวันนี้นะ เรามาติดตามตอนต่อไปนะคะ อ่ะสางขนก่อนอาบน้ำนะคะ มีขนค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นน้องปอมเมอเรเนียนที่ขนล้มนะคะ เราจะอาบน้ำเราจะอาบน้ำเราต้องการให้ขนฟูนะคะ ขนนุ่มฟูขึ้นแล้วก็สะอาดนะคะ แล้วก็ล้างความมันออกนะคะ ล้างสะเก็ดตามผิวหนังออกนะคะ เราจะใช้แชมพูสูตรนี้นะคะ สูตรสูตรสีม่วงนะคะ ของร้านตูบโมเดิร์นนะคะ ทุกคน มหัศจรรย์ของแชมพูเรานะคะ เข้าปากเข้าตาน้องจะไม่แสบนะคะ น้องสามารถเลียได้กินได้นะคะ แชมพูเรานะคะ เข้าปากเข้าตาไม่แสบ อาบได้ทั้งหมาทั้งแมวนะจ๊ะ หมาเล็กหมาโตอาบได้หมดนะคะ ได้หมดค่ะ ละมุนมาก อ่อนใสมากนะคะ เป็นสมุนไพรล้วนๆเลยนะคะ ที่สำคัญน้องหมาสะอาดแล้วก็ขนฟูค่ะสูตรนี้นะคะ เหมาะสำหรับการร้าน grooming ที่จะเอาน้องเอาน้องหมาอาบน้ำตัดขนเพื่อแต่งขนนะคะ เพื่ออาบน้ำตัดแต่งขนนะคะ ขนฟูฟ่องเลยนะคะ แล้วก็สะอาดด้วยนะคะ ขนนุ่มด้วยจ้า ดูขนหนาขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็ขนขนเข้าไปดูใกล้ๆนะคะ ขนเขาจะนุ่มนะคะ นุ่มแล้วก็ฟูนะคะ ฟูแล้วก็เนียนเลยนะคะ เห็นไหมคะ จับดูจะรู้เลยนะคะ เนี่ยขนจะนุ่มเลยนะคะ นุ่มมากนะคะ ทุกคนค่ะ